พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจัดทำนโยบาย แผน มาตรฐาน กฎหมายการศึกษา และประเมินผลการจัดการศึกษา โดยได้ศึกษาวิจัย เพื่อกำหนดทิศทางกระบวนการเรียนรู้ และระบบบริหารจัดการ ที่เน้นการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วน ภายใต้สโลแกน สกศ. ผนึกเครือข่าย ขยาย All for Education ดังนี้ การกระจายอำนาจการจัดการศึกษา สำนักงานพุ่งเป้าไปสู่กลไกการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ จัดทำฐานข้อมูลภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด การเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยการรับฟังความคิดเห็นต่ออัตราเงินอุดหนุน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเสนอแนวทางการจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสมกับสภาวะการปัจจุบัน การเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมระดมสรรพกำลังจากทุกฝ่าย ขับเคลื่อนข้อเสนอช่วยฟื้นฟูพัฒนาการเด็กปฐมวัย ขับเคลื่อนงานผลิตและพัฒนากำลังคนตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และกรอบคุณวุฒิอาเซียน เตรียมการจัดตั้งหน่วยงานกลางธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ สร้างโอกาสให้แรงงาน เพิ่มทักษะ Upskill และพัฒนาทักษะใหม่ Reskill การยกระดับความสามารถทางการแข่งขันทางการศึกษา จัดทำแผนการยกระดับความสามารถทางการแข่งขันทางการศึกษาในเวทีโลก มาตรฐานข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา โดยประสานความร่วมมือด้านวิชาการ UNESCO Institute for Statistics เพื่อให้ประเทศไทยได้มีข้อมูลปรากฏในฐานข้อมูลของ ยู ไอ เอส ในการเผยแพร่ข้อมูลและตัวชี้วัดด้านการศึกษา สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา พร้อมจับมือหน่วยงานจัดการศึกษาภาครัฐ เอกชน องค์กรทุกภาคส่วน และประชาชน เพื่อประโยชน์ด้านการศึกษาและการเรียนรู้ของเด็ก เยาวชน และคนทุกช่วงวัย